รายการ Sci เข้าหู โดยนิตยสารสารวิทย์ สวทช ย่อยโลกข้อมูลข่าวสารวิทยาศาสตร์เพื่อคุณ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Sci เข้าหูโดยนิตยสารสารวิทย์ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดกันถึงเทคโนโลยี CRISPR แคส ไนน์ ค่ะ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการตัดต่อพันธุกรรมที่มีความแม่นยำ ทำงานได้เร็วและมีประสิทธิภาพสูงค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะ ก็มีนักวิจัยทั่วโลกให้ความสนใจ แล้วก็ศึกษาการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี CRISPR แคส ไนน์ ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาโรคทางพันธุกรรม การรักษาโรคมะเร็ง การผลิตพลังงานทดแทน การพัฒนาด้านอาหาร ตลอดจนถึงการพัฒนาพันธุ์พืชและสัตว์ในการให้ทนกับสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศอีกด้วยนะคะ วันนี้รายการ Sci เข้าหูโดยนิตยสารสารวิทย์ค่ะ และดิฉันนางสาวนภัส ตันทิกุล นักวิจัยและนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ จึงได้เชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธนรรถ ชูขจร จากคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะผู้เขียนหนังสือเรื่องเทคโนโลยีการตัดต่อจีโนมด้วยวิธี CRISPR แคส ไนน์ มาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ธนัทค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ธนัท
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ วันนี้ดีใจมากๆที่อาจารย์ให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเลยอยากจะให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังอย่างคร่าวๆนิดนึงค่ะว่าเทคโนโลยี CRISPR แคส ไนน์ นี้คืออะไร แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านอะไรได้บ้างค่ะ
โอเคครับได้เลยครับก็คืออันเนี้ยมันเป็นเทคโนโลยีที่คนเนี่ยไปขอยืมจากแบคทีเรียมาคือปกติเนี่ยพวกเราก็จะคุ้นเคยว่าเอออย่างมนุษย์เนี่ยอย่างอย่างสัตว์เนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันแต่ว่าความจริงเนี่ยแบคเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็มีระบบภูมิคุ้มกันของของเขาเองด้วยฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาแบคทีเรียเนี่ยเจอสิ่งแปลกปลอมเข้ามาใช่ไหมครับเช่นพวกไวรัสเนี่ยเขาก็จะบันทึกเก็บเอารหัสพันธุกรรมอันนั้นเนี่ยเอามาไว้อยู่ในจีโนมของเชื้อแบคทีเรียฮะแล้วเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เขาไปเจอไวรัสตัวนี้อีกใช่ไหมครับเขาก็จะสร้าง
ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอ็น เอ เนี่ยเข้ามาจับคู่สมแล้วก็ไปพาพรรคพวกมาไปไปพาโปรตีนกลุ่มพวกเอ่อ Cas โปรตีนเนี่ยมาทำลายสิ่งแปลกปลอมไหมครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามนุษย์ก็พบว่าเอออันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำงานดีนะแล้วก็มีประโยชน์ก็เลยมีทีมนักวิจัยเนี่ยเขาไปเอากลไกอันเนี้ยมาใช้ตัดต่อก็คือว่าแทนที่จะปล่อยให้ทุกอย่างเนี่ยมันมันมันเกิดกันเองใช่ไหมครับเราก็ไปเอาโปรตีนของเชื้อแบคทีเรียที่ทำหน้าที่อันนั้นเนี่ยในการควบคุมสิ่งแปลกปลอมเนี่ยมาเอาสาย
อืม ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอ็น เอ ที่เป็นตัวจับคู่สมเนี่ยมามุ่งเป้าตัดต่อตำแหน่ง ดี เอ็น เอ เนี่ยที่เราต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงครับ
อืมก็คือจริงๆแล้วเป็นเป็นกลไกที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติแต่เกิดขึ้นในแบคทีเรียนั่นเองแต่ว่ามนุษย์ที่ทำการคนเราที่ที่ทำการศึกษาเนี่ยก็เลยอยากจะดึงเอาเอาความอ่าสิ่งที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติแต่ว่าเอามาดัดแปลงเพื่อให้ได้แอปพลิเคชันในด้านที่เราต้องการแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะและอาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าปัจจุบันมีการใช้เทคโนโลยี CRISPR/Cas เก้า ในในด้านใดบ้างคะ
โอ้ก็ใช้กันเยอะมากเลยครับผมก็ที่ผมคุ้นเคยใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นเรื่องในเชิงการแพทย์เช่นในเรื่องของการนำมารักษาโรคเพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีโรคทางพันธุกรรมหลากหลายโรคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเนี่ยแค่หนึ่งที่เท่านั้นที่ทำให้มีการก่อโรคขึ้นยกตัวอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมีย
ค่ะ ค่ะ อืม
โรคซิกเคิลเซลล์ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เอาเออสเต็มเซลล์ของคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคนั้นออกมาใช่ไหมครับแล้วก็เอา
ค่ะ ค่ะ
CRISPR เนี่ยเข้าไปเปลี่ยนตำแหน่งของโปรตีนที่มีปัญหาแล้วก็เอาสเต็มเซลล์ที่ได้รับการแก้ไขแล้วเนี่ยใส่กลับเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ร่างกายทำงานได้ได้ได้เป็นปกติมากขึ้นครับผม
อืม ค่ะ อ๋อก็คือเรียกได้ว่าเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยซ่อมแล้วก็สร้างให้อ่าเพื่อไปแก้ไขความผิดปกติแล้วก็มีการเอามาใช้อย่างเช่นในเรื่องในเรื่องของการรักษาโรคทาลัสซีเมียแล้วด้วยเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทีนี้ถ้าเป็นโรคที่อาจจะมีความผิดปกติที่ใหญ่กว่าอาจารย์พูดว่าเป็นความอ่าอย่างทาลัสซีเมียเป็นความผิดปกติระดับยีนใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นอย่างโรคอย่างเช่นดาวน์ซินโดรมที่มีอ่า ความผิดปกติระดับโครโมโซมซึ่งจะเป็นความผิดปกติที่ใหญ่กว่าอันนี้นี่มีมีความเป็นไปได้ที่จะสามารถรักษาได้ไหมคะ
โอ้ก็แหมถามยากถามถามยากใช่ไหมครับคำถามยากแต่ก็คือว่าผมคิดว่ามันตอนนี้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นระดับใหญ่อย่างอย่างระดับโครโมโซมอย่างดาวน์ซินโดรมเนี่ยมันก็เป็นโรคที่อาจจะไปแก้ด้วย
<laughs> ค่ะ
CRISPR โดยตรงไม่ได้แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าตอนนี้มันก็เราต้องพยายามเข้าใจก่อนว่ากลไกเนี่ยที่ทำให้มนุษย์เนี่ยมักจะมีความผิดปกติแบบนั้นเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วก็มีหลายกลุ่มเนี่ยที่พยายามจะไปหา
ค่ะ
checkpoint จุดตัวควบคุมใช่ไหมครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยี
อืม
CRISPR เนี่ยเข้าไปศึกษาแต่ตอนนี้พวกเราก็พยายามที่จะนำเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้กับสิ่งที่มันมีส่งผลได้ได้เร็วสุดใช่ไหมครับซึ่งก็คือกลายเป็นโรคที่มีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมแค่ไม่แค่ไม่กี่ที่ที่ทำให้ก่อโรคแต่ว่าโรคที่มีการเปลี่ยนแปลงหลายที่เนี่ยคงจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งครับผม
อืม อืมก็ก็เรียกได้ว่าเทคโนโลยียังมีข้อจำกัดอยู่แต่ก็อยู่ในระดับที่ยังพัฒนาต่อได้อยู่อย่างนั้นนะคะ
ครับผม
อืมค่ะแล้วก็ทราบมาว่าอย่างอาจารย์ได้พูดว่าอ่ามีนักวิทยาศาสตร์ที่ไปค้นพบหลักการทำงานของกลไก CRISPR ในในแบคทีเรียนี้อ่าเท่าที่จะค้นหาข้อมูลมานะคะอ่าเมื่อปีที่แล้วมีนักวิทยาศาสตร์หญิงสองท่านด้วยกันนะคะก็คือคุณเอมมานูเอลชาชาเปนเทียที่อ่าจากหน่วยวิจัยมักซ์พลังค์ แล้วก็คุณเจนนิเฟอร์ดอตนาที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบิร์กลีย์ที่เป็นคนที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมีจากจากการค้นพบเรื่อง CRISPR Cas ไนน์ ด้วยใช่ไหมคะ อาจารย์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าอะไรคือความสำคัญของงานวิจัยชิ้นนี้ที่ทำให้ทั้งสองท่านนี้ได้รับรางวัลโนเบลค่ะ
ครับผม ได้เลยครับก็ปีที่แล้วเนี่ยก็คือผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปีแรกที่มีนักวิทยาศาสตร์ที่เป็นผู้หญิงสองท่านเลยใช่ไหมครับที่ได้รางวัลโนเบลไพรส์ก็ก็คือเรามีนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงเนี่ยเก่งๆหลายท่านมากแต่ก็คือว่าปีที่ผ่านมาก็คือเป็นปีที่เป็นเป็นเป็นการที่ที่ได้คู่กันเลยใช่ไหมครับซึ่งก็คืองานของของเรื่องนี้เนี่ยก็คือคุณดาวน่ากับชาปเทียเนี่ยเขาไปเจอกันในที่ประชุมนะครับแล้วเขาก็คุยถูกคอกันคือทางชาปเทียเนี่ยเขาศึกษาเรื่องของกลไก
ค่ะ ค่ะ
CRISPR เนี่ยกลไกการป้องกันตัวของแบคทีเรียอยู่แล้วส่วนตัวเจนนิเฟอร์ดาวน่าเนี่ยเขาทำเรื่องของเอ่อ
อืม
อาร์ เอ็น เอ Biochemistry อยู่ฮะเขาก็ถกกันว่าเอออันนี้เนี่ยมันมีทางนะที่จะเอาเอากลไก
ค่ะ
CRISPR เนี่ยเข้ามาตัดต่อพันธุกรรมและสิ่งที่เขาใช้ก็คือว่าเขาไปใช้โปรตีนที่เรียกว่า Cas ไนน์ ใช่ไหมครับคือ Cas ไนน์ เนี่ยเป็นโปรตีนที่ทำงานได้ด้วยตัวมันเองคือไม่ไม่ต้องไปหาพรรคพวกมาเยอะก็คือทำทุกอย่างเนี่ยมันมัน
ค่ะ อืม
compact กระทัดรัดแล้วเขาเขาก็ไปเอา
อืม
อาร์ เอ็น เอ คือสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าเราจะคุ้นเคยกับกลไกในร่างกายที่ใช้โปรตีนเป็นตัวทำงานแต่จริงๆเนี่ยอาร์
ค่ะ
เอ็น เอ ก็เป็นตัวที่ใช้ทำงานได้ ดีพอควรเลยครับมีกลไกหลายอย่างที่เราใช้ อาร์ เอ็น เอ เขาก็ไปเอาอาร์
อืม
เอ็น เอ เนี่ยสอง สองชิ้นที่ต้องทำงานพร้อมๆกันเนี่ยมาเชื่อมกันแล้วก็เอามาเติมเข้าไปกับ Cas ไนน์ ซึ่งจะเป็นตัวไกด์เนี่ยให้พาตัวตัว Cas โปรตีนเนี่ยไปหา ดี เอ็น เอ ที่เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงได้พอไป Cas ไนน์ไปเจอ
อืม
ดี เอ็น เอ ปุ๊บมันก็ตัดชึบใช่ไหมครับทีนี้โดยธรรมชาติเนี่ยมันต้องมีตัว
ค่ะ
template เป็นตัวต้นแบบให้มาแก้ไขเวลาเวลาเวลา ดี เอ็น เอ ถูกตัดเขาก็เอาดี
ใช่ค่ะ
เอ็น เอ ที่เขาต้องการเนี่ยใส่เข้าไปว่าโอเคนะฉันต้องการให้เธอมีเบสนี้มันก็ธรรมชาติมันก็บอกว่าโอเคฉันเจอตัวซ่อมแล้วฉันก็เอาเนี้ยมาลอกแบบใส่กลับเข้าไปทำให้เป็นการกระบวนการตัดต่อพันธุกรรมเนี่ยได้เออง่ายและรวดและเร็วกว่าที่เราเคยมีกันครับ
อืม อืม ก็เรียกได้ว่าเป็นการทำงานร่วมกันในระดับเซลล์ของทั้งตัวโปรตีน Cas ไนน์ แล้วก็ อาร์ เอ็น เอ ใช่ไหมคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยให้เราสามารถที่จะแทรกในส่วนของ template หรือว่าเหมือนใส่รหัสเข้าไปให้ให้สร้างในสิ่งที่เราอยากอยากให้เป็นได้ มันก็เลยไปช่วยในเรื่องของการเอ่อ treatment รักษาโรคหรือแม้กระทั่งการพัฒนาปรับปรุงพันธุ์อะไรแบบนั้นได้ด้วยให้เป็นไปตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ
อ่า ครับผมแล้วก็ผมผมขอเติมนิดนึงเพราะว่าก็คือว่ามันก็ก็คือว่าจุดหนึ่งก็คือเราก็พยายามเน้นเรื่องอยากให้มีเอ่อให้มีนักวิทยาศาสตร์สตรีเนี่ยที่มีให้ได้ได้มีโอกาสทางการวิจัยเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับจุดหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือว่า
อ๋อ อืม ค่ะ
ในเรื่องของการให้โอกาสเนี่ยสิ่งสำคัญไม่ไม่อาจจะไม่ใช่ว่าโอ้ให้โอกาสณตอนนี้ แต่คือให้โอกาสตั้งแต่ตอนที่ training เลยครับก็คือสิ่งนี้ที่ผมอยากจะเน้นคือว่าคุณเจนนิเฟอร์เนี่ยเจนนิเฟอร์ดาวนาเนี่ย
อืม
ตอนที่เขาเรียนเอกเนี่ยเรียนเออ พี เอช ดี ใช่ไหมครับเขาจบจาก lab ของแจ็คโซสแต็กซึ่งแจ็คเนี่ยก็ได้ Nobel Prize จากการทำเรื่อง telomerase ก็เป็น อาร์ เอ็น เอ
อืม
อาร์ เอ็น เอ binding protein อีกตัวหนึ่งแล้วต่อมาดาวนาเนี่ยก็ไปทำ
ค่ะ
postdoc ใช่ไหมครับกับทอมเค้กก็เป็นคนที่ค้นพบกระบวนการ อาร์ เอ็น เอ splicing เราจะเห็นเลยว่าการที่ดาวน่าเนี่ยเขามาค้นพบกระบวนการที่เป็น อาร์ เอ็น เอ driven protein machinery เอ่อ machinery เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆแหมคนเรามันจะเก่งปั๊บปุ๊บตุ้มขึ้นมาเลยแต่ก็คือว่าเขาได้โอกาสใช่ไหมครับก็คือเขาก็เขาเก่งแหละเขาก็เขาก็ไปรู้ว่าโอเคเนี่ยเขาอยากจะศึกษาด้านนี้เขาก็ไปไปไปศึกษากับแหมแบบระดับแบบคนเก่งๆใช่ไหมครับแล้วตอนที่ตอนที่เอ่อเจนนิเฟอร์ดาวน่าไปทำงานกับแจ็คโซสแต็กที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยตอนนั้นแจ็คเขาก็ยังไม่ได้
ค่ะ อืมอืม ค่ะ ใช่
Nobel Prize เขาก็แต่ก็คือว่าแหมก็คนก็เก่งก็เซ้นกันได้ใช่ไหมครับเขาก็เลยไปไปทำงานแล้วต่อมาเขาก็ไปทำ
<chuckles>
postdoc ต่อในที่ที่มีความเชี่ยวชาญที่เขาต้องการให้มันเข้าใจ structure เพิ่มขึ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าตอนนี้เราอยากจะส่งเสริมให้ให้ผู้หญิงเนี่ยทำงานวิทยาศาสตร์มากขึ้นใช่ไหมครับจุดหนึ่งที่เราต้องส่งเสริมก็คือว่าการให้โอกาสนะครับไม่ใช่บอกโอเคฉันต้องเพิ่มละฉันต้องเพิ่มให้มีนักให้มีนักวิทยาศาสตร์ผู้หญิงเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็น
ค่ะ อืม
policy ออกมาใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เราซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ต้องทำมากกว่านั้นก็คือว่าต้องให้โอกาสเขาด้วยตั้งแต่ตอนมีช่วง
ค่ะ
training ครับผม
จริงค่ะอาจารย์อันนี้เห็นด้วยมากๆเลยค่ะเพราะว่าจริงๆกว่าจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้นี่คือต้องเรียกว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าทำหนึ่งงานหนึ่งชิ้นแล้วจะประสบความสำเร็จได้ Nobel Prize เลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็จริงๆผู้หญิงใน Women in Science มันค่อนข้างน้อยนะคะอัตราส่วนแล้วก็การที่จะรักษาให้ผู้หญิงทำงานในวงการวิทยาศาสตร์ไปเรื่อยๆนี่ก็ไม่ง่ายเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าได้รับการสนับสนุนเพิ่มแล้วตอนนี้เหมือนมีเป็นเป็น role model เป็นไอดอลแล้วนะคะสองคนก็ถ้ายิ่งมีเพิ่มมากกว่านี้ก็จะยิ่งดีขึ้นไปเลยค่ะ <chuckles>
ครับผม
ค่ะใช่แล้วทีนี้กลับมาที่ทางไทยบ้างค่ะอาจารย์มีอ่าแลบไหนหรือหน่วยงานวิจัยไหนหรือนักวิจัยคนไทยที่ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่อง CRISPR Cas ไนน์ อยู่มากน้อยแค่ไหนคะแล้วก็มีงานวิจัยอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจที่ตอนนี้ทำอยู่บ้างค่ะ
อ๋อก็มีมีทำหลายทีมครับผมก็เอ่อสิ่งที่น่าชื่นชมใช่ไหมครับก็อาจจะมองเรื่องเรื่องต่างตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า อยู่ฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็มีนักวิจัยไทยหลายท่านเนี่ยใช้องค์ความรู้เรื่องของของของ
ใช่ค่ะ
CRISPR เนี่ยมาพยายามหาทางต่อสู้กับกับเชื้อไวรัสอย่างดรบรรพตสิริเดชาดิลกของสวทชเองใช่ไหมครับท่านก็ใช้เอ่อ CRISPR เนี่ยมาศึกษากลไกการก่อโรคของไวรัสแล้วก็มีดรชยสิทธิ์อุตตมพินันท์ของสถาบันวิทยาสิริเมธีเนี่ยก็ใช้
อืม
CRISPR แบบนึงเขาเรียกว่าเป็น Cas สิบสาม ใช่ไหมครับเป็นกระบวนการที่ใช้ในการตรวจหา
ค่ะ
อาร์ เอ็น เอ ของเชื้อไวรัส เพื่อเป็นการพัฒนาชุดตรวจนะครับ ก็มีนักนักวิจัยไทยหลายท่านเนี่ยที่จะพยายามทำงานเพื่อที่จะควบคุมโรคโควิด
อืม
สิบเก้า ครับผม
โอ้ก็เรียกว่าใกล้ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ใช่เทคโนโลยีที่สำหรับอนาคตอย่างเดียวแต่จริงๆมีการนำมาใช้แล้วก็ใช้ในการแก้วิกฤตที่ตอนนี้ทุกคนกำลังเผชิญอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วนอกนอกเหนือจากเรื่องโควิดแล้วพอจะมีอย่างอาจารย์เอ่อพูดในเรื่องการรักษาโรคมาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้มีมีแลบไหนที่ไทยที่ทำเรื่องเกี่ยวกับโรคพันธุกรรมหรืออะไรแบบนี้ด้วยไหมคะ
อ๋อก็โรคพันธุกรรมใช่ไหมครับ ในแง่ของ CRISPR เนี่ย ผมก็คิดว่าอย่างผมว่าโรคธาลัสซีเมียเนี่ยเป็นโรคเอ่อที่คนไทย
เป็นเยอะ
เป็นเยอะ แล้วก็เราก็มีหมอโรคเลือดเก่งๆหลายท่านใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีนักวิจัยโรคเลือดหมอโรคเลือดเก่งๆหลายท่านที่ตอนนี้เนี่ยก็พยายามจะใช้เทคโนโลยี CRISPR เนี่ยมาทำคล้ายๆกับที่เกิดขึ้นใน Sickle Cell ใช่ไหมครับ แต่เป็นการรักษาโรคธาลัสซีเมียครับผม ก็มีทีมที่เอ่อไม่มหิดลมีทีมของเอกชนหลายที่ใช่ไหมครับ
อืม
ทีมของจุฬาเนี่ยที่ที่ช่วยกันทำงานด้านนี้อยู่ครับผม
อืมแล้วก็เอ่อพอเท่าที่จะเคยไปหาข้อมูลมาอาจจะมีในส่วนที่แบบเอ่อนำไปใช้เกี่ยวกับในการเอ่อทำ CRISPR/Cas เก้า ในสัตว์แต่ว่าตั้งใจที่จะนำสัตว์เอ่ออวัยวะของสัตว์เนี่ยมาใช้รักษาคนด้วยอาจอาจจะไม่ใช่งานวิจัยในไทยแต่ว่ามีงานวิจัยประเภทนี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์พอจะเล่าให้ฟัง
อ่าครับผม โอ้ครับผมก็ก็คือว่าเรื่องของเรื่องนี้เป็นก็เป็นคือคือปกติพวกเราจะคุ้นเคยกับการที่จะ ตัดต่อเอ่อพันธุกรรมของสัตว์ของพืชเพื่อการเกษตรใช่ไหมครับแต่เราสามารถที่จะตัดต่อพันธุกรรมของของสัตว์ของหมูใช่ไหมครับเพื่อการรักษาโรคได้ครับเพราะตอนนี้มันก็มีปัญหาว่ามีคนไข้เนี่ยที่ต้องการเอ่ออวัยวะเนี่ยมามาเปลี่ยนเนี่ยเยอะโดยเฉพาะอย่างเช่นโรคไตใช่ไหมครับก็พอเราฟอกไตได้ได้สักช่วงหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการพิจารณาว่าเออจะมีการเปลี่ยนไตให้แต่ปัญหาก็คือว่าไตเนี่ยมีน้อยแล้วก็ไตที่สามารถที่จะแมทช์มีปัญหาเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ต่อต้านตัวเองเนี่ยก็มีสูงอยู่ก็มีกลุ่มของ
ค่ะ ค่ะ
George Church ที่ Harvard นะครับที่เขาเอาหมูมาใช่ไหมครับแล้วเขาก็เอาหมูเนี่ยมาพยายามเปลี่ยนแปลงไอ้โปรตีนที่ผิวที่ที่เป็นตัวคล้ายๆกับเป็นตัวโพสต์ว่าโอเคอันนี้คือเป็นอวัยวะของหมูนะอันนี้คือของคนนะเอามาเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเพื่อให้
อืม ค่ะ
สามารถที่จะเอาอวัยวะของหมูเนี่ยมาใช้เปลี่ยนเพื่อรักษาคนได้ครับผมซึ่งตอนนี้ก็คือมันก็มี
อืม
progress ออกมาค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะทำเนี่ยก็คือมีสองอย่างก็คือว่าต้องพยายามเอาไวรัสของหมูเนี่ยที่มันซ่อนอยู่ตามตามหมูใช่ไหมครับออกมาก่อนแล้วก็ไปเปลี่ยนไอ้โปรตีนโปรตีนเออที่ผิวซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจก็คือว่าตอนนี้มันก็คือว่าค่อนข้างก้าวหน้าไปเยอะเลยแล้วก็ภายในเวลาอันสั้นเนี่ยก็น่าจะมีการทดลองในลิงเพิ่มขึ้นก็คือว่าสามารถที่จะเอาออร์แกนส์เนี่ยมาจากจากสัตว์อย่างหมูใช่ไหมครับมาเปลี่ยนทดแทนให้กับลิงได้ซึ่งถ้าสำเร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการเอ่อจ้ำไปสู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
การรักษาคนที่ต้องการไตเอามาเปลี่ยนครับผม
คน อืม โอ้ก็เหมือนกับเรียกว่าตัดเอาส่วนที่จะทำให้ร่างกายของคนต่อต้านอวัยวะหมูออกไปใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ในจุดที่เป็น coding ที่เปลี่ยนให้ให้เหมือนกับแบบภูมิคุ้มกันของคนแทนจะได้ไม่มีการต่อต้านเมื่อเมื่อเปลี่ยนอวัยวะเข้าไปให้แล้วโอ้อันนี้เรียกว่าเป็นเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่รอคอยการปลูกถ่ายอวัยวะอยู่นะคะก็เป็นอันนึงที่เราต้องจับตามองในอนาคตนะคะว่าจะมีการนำมาใช้รักษาจริงได้หรือเปล่านะคะอันนี้น่าสนใจมากๆเลยแล้วในในด้านอื่นๆค่ะอาจารย์ที่ในอนาคตเนี่ยเทรนด์ของการนำเอาเทคโนโลยีด้านพันธุวิศวกรรมการตัดต่อพันธุวิศวกรรมมาช่วยมนุษยชาตินี้อาจารย์มองว่านอกจากเรื่องการรักษาโรคพันธุกรรมก็ดีหรือว่าโรคในปัจจุบันอย่างเช่นการแพร่ระบาดของไวรัสก็ดียังมีด้านอื่นอีกไหมคะที่ที่พอจะนำมาประยุกต์ใช้ได้อีกในอนาคตค่ะ
ถูกต้องครับ ครับผม โอ้โหก็ก็เยอะแหละครับก็คือว่าก็คืออย่างที่คุณจัสเกริ่นตอนแรกก็คือว่ามันทั้งเรื่องของการเกษตรเรื่องของพลังงานทางเลือกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ได้แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องตระหนักก็คือว่าในเรื่องของการนำมาใช้เนี่ยก็คงจะขึ้นกับความจำเป็นของแต่ละที่ครับคือแต่ละประเทศเนี่ยก็มีข้อจำกัดของแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันไปก็คิดว่าคงจะขึ้นกับนโยบายของแต่ละประเทศว่าจะเลือกอะไรเนี่ยเอามาใช้มากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยต้องมาทำงานร่วมกันกับนักจริยธรรมแล้วก็ทางผู้ดูแลเรื่องของกฎหมายของของแต่ละประเทศใช่ไหมครับหาจุดสมดุลว่าเนี่ยจะนำมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์พูดมาถึงเรื่องอ่าเรื่องจริยธรรมแล้วอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นข้อกังวลใหญ่ๆเลยพอพอพูดถึงเรื่องการตัดต่อพันธุกรรมไม่ว่าจะเป็นอย่างพืช จี เอ็ม โอ ที่เราได้ยินกันมานานนะคะแล้วก็ปัจจุบันก็จะมีมากไปถึงแบบอ่าหนังไซไฟหน่อยหรือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็น crazy science อย่างเช่นการตัดต่อพันธุกรรมของ baby เป็นอ่า designer baby อะไรแบบนี้บางครั้งคนที่ไม่ได้เข้าใจในตัวเทคโนโลยีอะค่ะพอได้ยินข่าวเหล่านี้ก็อาจจะกลัวไว้ก่อนแล้วก็เหมือนกับปฏิเสธเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้แต่ในเรื่องของการควบคุมหรือ regulation หรือในเรื่องของจริยธรรมนี้ปัจจุบันในไทยแล้วก็ที่ต่างประเทศมีหน่วยงานใดที่ทำหน้าที่ดูแลตรงจุดนี้บ้างคะแล้วก็มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษในการที่จะนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในอนาคตบ้างค่ะ
ครับผมก็นะผมว่าคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีกฎหมายใหม่ๆออกมาเพื่อดูแลเรื่องของจริยธรรมการวิจัยเนี่ยอยู่เยอะพอควรใช่ไหมครับก็ผมคิดว่าจุดในเรื่องของการนำมาใช้ก็คือว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไงก็ก็คงจะแบบมีคนคิดทำโน่นทำนี่ได้ได้หลากหลายใช่ไหมครับบางทีก็อาจจะไปแบบชนชนขอบของการควบคุมอยู่บ้างใช่ไหมครับแต่สิ่งสำคัญก็คือว่าอันเนี้ยผมมองว่าแต่ละประเทศเนี่ยต้องพยายามมองกลับมาว่าเออประเทศฉันเนี่ยต้องการอะไร
ค่ะ ค่ะ
มีงานปัญหาด้านไหนบ้างที่ต้องการใช้เทคโนโลยี CRISPR พวกนี้เนี่ยมามาแก้ปัญหาแล้วก็โฟกัสกับเรื่องนั้นใช่ไหมครับบางประเทศเนี่ยการการเกษตรเนี่ยมีปัญหาเช่นอาจจะพื้นที่ทะเลทรายเยอะต้องการพืชที่ผลิตผลิตผลออกมาได้เยอะมากขึ้นเขาก็อาจจะเต็มใจให้มีการใช้ต้นไม้ที่มีการตัดแต่งพันธุกรรมใช่ไหมครับแต่บางประเทศเนี่ยที่อาจจะมีปัญหามีปัญหาเรื่องนี้น้อยเนี่ยเขาก็เขาอาจจะบอกว่าโอเคนะมันไม่จำเป็นนะซึ่งผมก็เลยคิดว่าคงจะคงต้องเน้นว่า
อืม อืม
คงต้องขึ้นกับนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักกฎหมายในประเทศนั้นๆเนี่ยที่จะหาจุดสมดุลที่ประชาชนของแต่ละที่ใช่ไหมครับรู้สึกว่าโอเคเนี่ยอันเนี้ยมันมันแก้ปัญหาได้มันมันใช้ประโยชน์ได้ผมก็มองว่าในเรื่องของของการแพทย์เนี่ยอันนี้ชัดเจนเพราะก็คือว่าทุกคนก็ป่วยใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่
มันก็เป็นการสิ่งที่ช่วยชีวิตคนเนี่ยได้ค่อนข้างเร็วอย่างตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าอย่างเรื่อง COVID-19 เนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาที่เทคโนโลยีการแพทย์เกือบเกือบทั้งหมดเลยว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการเตรียมความพร้อมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนเนี่ยเราต้องการนักจีโนมวันไหนที่เราต้องการนัก นักวิจัยด้านวัคซีนใช่ไหมครับนั่นก็คือว่าเราก็ควรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้อยู่เสมอครับผม
ค่ะ อืมอาจจะต้องมีปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ตามความจำเป็นในช่วงเวลานั้นๆด้วยนะคะแล้วก็เรื่องในเรื่องของกฎหมายหรือข้อบังคับก็อาจจะต้องปรับให้ทันกับความต้องการด้วยอย่างเช่นถ้าเป็นในเรื่องของโควิดที่แพร่ระบาดอยู่ถ้าจะพิจารณายาวนานอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ทันใช้อะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะในขณะเดียวกันคนผู้คนก็ต้องยอมรับด้วยก่อนก่อนที่จะถูกนำไปใช้นะคะ
ครับผมแล้วก็บางทีถ้าว่าเราจะมองบางทีก็คือเรื่องของการ support เรื่องของ basic research ใช่ไหมครับคือผมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยคือผมก็คำว่าคำว่า
อืม
basic research apply research อะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมว่ามันไม่ค่อยผมคิดว่ามันแยกกันไม่ได้ขนาดนั้นแหละครับเพราะว่ามันมันมันผมว่ามันมีมันมี
ค่ะ
good research bad research ที่พูดอย่างนั้นก็คือถ้ายกตัวอย่างก็คือความจริงนี่เรากำลังโฟกัสเรื่องของเออ
ค่ะ
CRISPR อยู่ใช่ไหมครับจุดหนึ่งที่เราอยากให้อยากให้มองก็คือว่าองค์ความรู้เรื่อง
ค่ะ
CRISPR เนี่ยมีพระเอกอีกคนนึงใช่ไหมครับที่เป็นคนช่วยในการค้นพบเรื่องนี้ก็คือคุณฟิลิปเป้ฮอร์วัต ซึ่งคุณฟิลิปเป้เนี่ยเขาก็เป็นนักวิจัยด้านของโยเกิร์ตใช่ไหมครับโยเกิร์ตแบบที่เรากินเป็นอาหารเช้ากันนี่แหละครับคือเขาเนี่ยทำงานทำงานอยู่บริษัท
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็พยายามจะหาทางป้องกันไม่ให้ไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวหัวเชื้อเนี่ยที่มาก่อให้เกิดเอ่อที่เป็นตัวผลิตเอ่อโยเกิร์ตใช่ไหมครับต้องการไม่ให้มันโดนทำลายไปครับเขาก็เลยพยายามจะเข้าใจ
ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันของแบคทีเรียที่ใช้เป็นทำหัวเชื้อเออโยเกิร์ตใช่ไหมครับแล้วเขาก็เป็นคนแรกเลยที่ที่แสดงกลไกว่าโอเคอันนี้แหละเป็นกลไกในการที่จะป้องกันไม่ให้แบคทีเรียเนี่ยโดนไวรัสทำลายเป็นระบบภูมิคุ้มกันของของแบคทีเรียที่ไปจดจำไวรัสแปลกปลอมเข้ามาครับซึ่งคุณคุณฟิลิปเป้เนี่ยเขาก็ศึกษาเออโยเกิร์ตใช่ไหมครับมันก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะ apply นิดนึง แต่เขาก็มุ่งเป้าว่าโอเคเนี่ยทำไมทำทำยังไงถึงจะให้เอ่อแบคทีเรียเนี่ยในเชื้อโยเกิร์ตที่เป็นตัวตั้งต้นเนี่ยไม่โดนทำลายไปแล้วก็ศึกษา
อืม
mechanism คือผมคิดว่าถ้าเรามีโจทย์วิจัยที่ชัดเจนที่เคลียร์ใช่ไหมครับ แล้วก็พยายามพยายามให้ใครรู้ว่าโอเคอันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ฉันต้องตอบให้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นรากฐานวิจัยขึ้นมา
อืม
แล้วต่อมาเนี่ยอันนี้มันก็เป็นฐานวิจัยที่ทำให้เกิดเรื่องของ CRISPR ขึ้นมา ตอนนี้ก็เรื่องโควิดก็ก็เหมือนกันนะครับ
อืม
ก็คือบ้านเราเนี่ยก็บอกอยากได้ชุดตรวจ อยากได้วัคซีนใช่ไหมครับ แต่ก็แปลว่าเราก็ต้องสร้าง
ค่ะ
pool ของนักวิจัยเนี่ยที่มีความเข้มแข็ง ถามว่าเข้มแข็งคืออะไรก็คือว่าทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จใช่ไหมครับกัดติดโอเคนี่คือปัญหาที่ฉันอยากจะศึกษา
อืม
ก็มุ่งเป้าไปว่าเนี่ยอยากให้มันเกิดให้ได้
อืม
อย่าไปสนว่าอันเนี้ยมันเป็น basic เรียก apply ใช่ไหมครับ เพราะว่าพอมันเป็น good research ปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็น
อืม
apply research ที่ powerful ได้ในวันข้างหน้าด้วยครับผม
โอ้อันนี้เป็นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะอาจารย์ เพราะว่าหลายๆครั้งคนที่ทำวิจัยทางด้าน Basic Research จะจะน้อยใจบ่อยค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้ได้รับงบประมาณ เพราะว่ามองไม่เห็นว่าเอาไปแอปพลิเคชันเอาไปใช้อะไรได้ หรือว่ามันมันไม่ปัจจุบันทันด่วนที่จะสามารถหยิบปุ๊บเราไปใช้ปั๊บได้เลย แต่จริงๆอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังตัวอย่างนี่คือมันเหมือนเป็นองค์ความรู้ที่ที่รอพร้อมไว้ไว้เป็น backup อย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็พอเกิดเหตุปุ๊บเราสามารถที่จะดึงเอาชุดความรู้นั้นเอาไปใช้พัฒนาต่อยอดได้ในในทันที แต่ถ้าเราไม่มีอะไร backup ไว้เลย มันก็ยากที่จะพัฒนาต่อยอดนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับ
<laughs> แล้วในส่วนของอาจารย์กลับมาที่อาจารย์นิดนึงค่ะอาจะทราบว่าอาจารย์เป็นหนึ่งในทีมที่เขียนหนังสือเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีการตัดต่อจีโนมด้วย CRISPR/Cas เก้า ด้วย ถ้ามีผู้คนสนใจอยากจะไปตามอ่านอาจารย์พอจะบอกได้ไหมคะว่าหนังสือนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับประเภทอะไรบ้าง แล้วก็จะมีประโยชน์ต่อผู้อ่านอะไรบ้างค่ะ
อ๋อครับก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยผมเขียนกับทีมงานใช่ไหมครับมีนักวิจัยที่เขตร้อนมหิดลแล้วก็มีอาจารย์ประพลวิทยรัตน์ใช่ไหมครับจากชีวเคมีคณะวิทย์ของมหิดลเนี่ยมาช่วยเขียนด้วยก็คือว่าอันนี้พวกเราต้องการให้
ค่ะ
มันกระจายหลายกลุ่มใช่ไหมครับคือมีประโยชน์กับหลายกลุ่มเพราะว่าเราก็มองว่าเทคโนโลยีนี้เป็นเป็นสิ่งใหม่ก็คือบางบางบทเนี่ยก็คือจะเป็นที่มาว่าเออมันมาจากไหนจะมีบางบทเนี่ยโอ้โหที่แบบลงกลไก mechanism เลยใช่ไหมครับใครไม่ชอบก็ใครไม่ชอบเคมีก็อาจจะบอกอ่ะข้ามๆไปได้แล้วก็จะมีบทใช่ไหมครับที่เราถกเรื่องของ policy ว่าโอเคเนี่ยมันมีผลกระทบต่อสังคมยังไงในเรื่องของการนำมาใช้เนี่ยควรจะพิจารณาปัจจัยอะไรบ้างซึ่งต้องขอขอบคุณทางทีมอสวทชใช่ไหมครับที่ช่วยตีพิมพ์
ค่ะ
หนังสือเรื่องนี้ครับผม
สามารถไปดาวน์โหลดได้ไหมคะ หรือว่าต้องเป็นซื้อเป็น hard copy อย่างเดียวค่ะ
อ่าอันนี้ไม่อันนี้เข้าที่เข้าใจก็คือว่าไม่ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับแต่ก็คือว่าเข้าใจว่าตัวผู้ตีพิมพ์เนี่ยก็คือสวทชใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าท่านสนใจเนี่ยน่าจะลองไปติดต่อที่ที่สำนักพิมพ์ของสวทชได้โดยตรงเลยครับผม
อืม อ๋อ เรียกได้ว่าถ้าไปตามอ่านนี้อาจจะได้เข้าใจทั้งในส่วนของอ่าที่มาที่ไปของเทคโนโลยีนี้แล้วก็การนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยแล้วก็ policy ด้วยใช่ไหมคะในการที่จะอ่าเรื่องจริยธรรมหรือว่าการการใช้เทคโนโลยีนี้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะอ๋อวันนี้ก็ได้ได้รับความรู้จากอาจารย์ทั้งในส่วนของว่าเทคโนโลยี
ครับผม
CRISPR/Cas เก้า คืออะไรนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันในด้านต่างๆรวมไปถึงอัปเดตด้วยนะคะอ่าแล้วก็ในเรื่องของประวัติที่มาของผู้ค้นพบเทคโนโลยีนี้นะคะแล้วก็เรียกได้ว่าสนุกมากๆแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ความรู้หลากหลายเลยต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ธนัทมาณที่นี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะจัสณัฐพัฒน์ตันทิกุลก็ต้องขอขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ร่วมรับฟังติดตามรายการ Sci เข้าหูโดยนิตยสารสารวิทย์สวทชค่ะและกลับมาพบกับสาระความรู้วิทยาศาสตร์แบบซึมลึกใน episode หน้าได้ใหม่สำหรับวันนี้จัสและอาจารย์ธนัทต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการ Sci เข้าหูได้ทุกวันอังคารทาง NSTDA Podcast และแฟนเพจนิตยสารสารวิทย์